ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมใช้ไมโครโฟนนอกนะครับ ต่อเข้ากับ กล้อง Nikon รุ่น ดี ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับ ก็ลองทดสอบประสิทธิภาพนะครับ เป็นกล้องดิจิตอล Nikon ดี ห้าพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็มีไมโครโฟนต่อเข้ากับตัวกล้องนะครับ เป็นไมค์ที่ติดอยู่บนหัวกล้องนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นไมค์แบบไหนนะครับ ไมค์นี้ใช้ชาร์จนะครับ ประหยัดถ่าน นั่งห่างจากตัวกล้องประมาณ ครึ่งวานะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบเป่าขลุ่ยดูนะครับ ว่าเสียงจะชัดเจนไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นประสิทธิภาพของ Nikon รุ่น ดี ห้าพันห้าร้อย นะครับ สำหรับท่านที่ สนใจกล้อง มือสอง กล้องรุ่นเก่านะครับ ก็ยังสามารถที่จะ เอามาใช้ในการทำคลิปนะครับ ได้นะครับ ทำ Vlog ได้ แล้วก็ ตัว Viewfinder สามารถหมุนกลับนะครับ อย่างอย่างผมเนี่ยนั่งมองมองมองภาพตัวเองได้นะครับ จัดองค์ประกอบภาพได้นะครับ ก็ ท่านที่สนใจนะครับ ความคมชัด เสียงเนี่ย ใช้ไมโครโฟนต่อ ติดหัวกล้องนะครับ ต่อแบบนี้นะครับ ก็ยัง จะพอชัดเจนได้นะครับ แล้วเราก็ไปปรับเอาในโปรแกรมตัดต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ Nikon ดี ห้าพันห้าร้อย นะครับ สำหรับท่านที่มองหากล้องรุ่นเก่าๆนะครับ ยังพอใช้ได้ครับ